ครับกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองนะครับพูดถึงเรื่องของความเชื่อเรื่องของศาสนานี่ถือว่าเป็นประเด็นที่อ่อนไหวนะครับถ้าเกิด
ครับ ครับ
ไม่รู้จริงหรือว่าไม่ทราบอะไรเนี่ยอย่าไปพูดหรือว่าอย่าไปปฏิบัติอะไรที่มัน หมิ่นเหม่
ครับโดยเฉพาะที่ประเทศศรีลังกานะครับใครๆก็โดยเฉพาะชาวพุทธนี่ทราบดีบอกว่าศรีลังกาก็คือประเทศที่เขาเคร่งเรื่องของศาสนามากโดยเฉพาะศาสนาพุทธนะครับ
นะครับอืม ครับ อืมมากๆเลย ครับผม
เป็นประเทศที่เรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างในบางประเทศที่ชาวพุทธไม่มี
อืมใช่ครับ
นะครับอย่างเช่นเรื่องของการสัก
ใช่ครับอ่า
นะสักรูปของพระพุทธรูปซึ่งเป็นสื่อความหมายถึงพระพุทธเจ้า
อืม
เรื่องนี้เป็นกฎหมายเขายอมไม่ได้ครับ
ครับจริงๆแล้วการสักเนี่ยอย่างในบ้านเราเนี่ยก็นิยมสักเหมือนกันแต่ไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามีใครเนี่ยนำพระพุทธรูปหรือว่ารูปของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาสักส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกอักขระอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่ายังไม่ไม่ข้ามไม่เกินเส้นไปนะครับอย่างไม่เหมือนกับสุภาพสตรีชาวอังกฤษนะครับเขาเป็นนักท่องเที่ยวเขาเดินทางมาเที่ยวในแถบเอเชียนี่แหละหลายประเทศเลยนะครับล่าสุดไปลงที่อินเดียก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปที่ประเทศศรีลังกาปรากฏว่าพอไปถึงที่สนามบินในกรุงโคลัมโบนะครับที่เมืองหลวงเขาเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นนะครับที่แขนข้างขวาเนี่ยมีรอยสักที่เป็นเหมือนกับรูปของพระพุทธรูปหรือว่าพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับเขาก็ห้ามเลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการดูหมิ่นหรือว่าลบหลู่ศาสนานะคุณเข้าไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการควบคุมตัวนะครับไปกักกันไว้ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ศรีลังกาแต่เตรียมที่จะเนรเทศหรือว่าส่งตัวส่งตัวกลับอังกฤษนะครับ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืม ครับ ส่งตัวกลับทันทีเลยใช่ไหมฮะ
ทันทีเลยใช่ครับอ่า
ครับ อย่างที่เราได้ทราบกันนะครับว่าศรีลังกานะฮะถ้าเราจะพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์หรือความที่เป็นประเทศที่เมืองพุทธที่เคร่งมากที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
ชาวไทยชาวพุทธเราก็คงจะทราบเรื่องของ พระเขี้ยวแก้ว
อืมครับผม
พระเขี้ยวแก้วหรือว่าพระทนของพระพุทธเจ้านี่แหละเขาบอกว่าว่ากันว่าเนี่ยในโลกใบนี้เนี่ยมีอยู่สองแห่ง
ครับ
ก็คืออยู่ที่นี่แหละครับประเทศศรีลังกา
อืมครับ
แล้วก็ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
บ้านเราไม่มี
บ้านเราก็ ก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ของที่เป็นคือต้นตำรับเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านนะครับ
อืม อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าคนทั้งโลกเขาเชื่อกันนะครับว่าที่ศรีลังกาเนี่ยนะครับมีพระเขี้ยวแก้วแล้วก็ที่จีน
อืมครับอืม
นะสองประเทศในโลกนี้
ครับผม ครับฮะกลับมาที่นักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนี้นะครับเธอชื่อว่านาโอมิมิเชลโคแมนนะครับก็เป็นสาวชาวอังกฤษซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสำนักข้าหลวงใหญ่ของอังกฤษที่อยู่ที่กรุงโคลัมโบเนี่ยตอนนี้ก็มีการประสานงานติดต่อและเพื่อช่วยเหลือแล้วก็นำนำเธอเนี่ยเดินทางออกจากศรีลังกาโดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับ อืม
สำหรับเรื่องของการสักหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับคดีที่ว่าคล้ายๆกับไป ลบหลู่หรือว่าดูหมิ่นศาสนาเนี่ยของประเทศศรีลังกานี่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะครับอย่างเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนมีนาคมนี้เองนะครับนักท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นชาวอังกฤษเหมือนกัน
ครับ ครับ
เจอในลักษณะเดียวกันเลยครับพอไปถึงฮะสักเหมือนกันครับไปถึงที่สนามบินปั๊บเขาเห็นรอยสักปั๊บเขาก็บอกเลยบอกว่าเข้าประเทศไม่ได้นักท่องเที่ยวบอกช็อกเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะครับแล้วก็บูชาพระพุทธเจ้าด้วยแล้วก็ตามความรู้สึกตามความเชื่อของเขาเนี่ยการนำรูปหรือว่าอัญเชิญรูปพระพุทธเจ้ามาไว้เป็นรอยสักที่แขนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเคารพนับถืออย่างสูงสุดของเขา
สักเหมือนกัน ครับ ครับ แต่ก็
วิธีหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ครับแต่ทางการไม่ได้นะฮะศรีลังกาบอกว่าเข้าไม่ได้
แต่ก็ไม่ฟัง ครับ อืม
นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปครับเมื่อสองปีก่อนนะครับนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสามคนครับไปถ่ายภาพอยู่ที่หน้าพระพุทธรูปอันหนึ่งที่ประเทศศรีลังกานะครับแต่ดันอุตริครับไปทำท่าเหมือนไปจุมพิษพระพุทธรูปเข้า
ครับ อ๋อ ครับ
นั่นละเท่านั้นแหละครับโดนจำคุกเลยนะครับโดนลงโทษก่อนนะครับศาลตัดสินจำคุกแต่โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญานะครับ
ครับ
แล้วก็เนรเทศเหมือนกัน
อ๋อครับคือก็อย่างที่ว่าอ่อนไหวมากนะฮะชาวศรีลังกาใช่ไหมครับ
นะครับอืมครับ ครับผม ใช่ครับ
อย่างเช่นกรณีของต้นศรีมหาโพธิ์ก็เหมือนกัน
อืมครับ
เป็นของที่วิเศษมากนะฮะ ใครๆก็อยากจะไป
อืมครับ
อ่าว่ากันว่าต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยก็ก็จะอยู่ที่ศรีลังกา คือใน
ที่สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับ คือเป็นกิ่ง เป็นกิ่งของของต้นต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่ง
ของต้นจริง อืม
ในสมัยนั้นเนี่ยนางสังฆมิตา ซึ่งเป็นธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย
อืมครับ ครับ
เอาไปไว้ที่ศรีลังกา
อ๋อครับ
ต้นต้นนี้เป็นต้นที่พระพุทธเจ้า
ต้นเดียวกันเลย
ได้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะบำเพ็ญเพียรแล้วก็สำเร็จเป็นพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อครับ สัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
นะครับ และก็ว่ากันว่าเป็นต้นศรีมหาโพธิ์ที่มีอายุยืนนานที่สุดในโลกและของจริงของแท้แน่นอนเลย
แน่นอนอย่างน้อยๆต้องสองพัน
ก็อยู่ที่ศรีลังกา
กว่าปีละ
ใช่ครับ
นะครับก็คือย้อนกลับไปสมัยที่พระพุทธองค์เนี่ยยังทรงพระชนชีพอยู่นั่นเองนะครับเอาละครับช่วงนี้เราต้องพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปชมลิฟต์ครับที่บอกกันว่าเร็วที่สุดในโลก
ครับ ครับ
นะครับเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องตึกที่สูงที่สุดในโลกไปแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เราจะเอาลิฟต์ที่เร็วที่สุดในโลกมาให้ได้ชมกันนะครับจะอยู่ที่ประเทศไหนนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
ครับ